ลองแกล้งโง่ดูนะ แล้วคุณจะเห็นสี่สิ่งนี้ชัดเจนขึ้น เพราะบางครั้งการรู้มากไปก็ทำให้เราปวดใจ แต่พอแกล้งไม่รู้ กลับเห็นชัดกว่าทุกอย่าง เพราะเมื่อคุณไม่รีบพูด ไม่รีบอวด ไม่รีบโชว์ คนรอบข้างจะเริ่มเผยตัวตนออกมาเอง หนึ่ง. คุณจะรู้ว่าใครเอาเปรียบคุณอยู่ เมื่อคุณยอมเงียบ ยอมโง่บ้าง คุณจะเริ่มเห็นว่าใครชอบใช้คุณเป็นเครื่องมือ ใครที่พูดดีต่อหน้า แต่ลับหลังใช้คุณเป็นสะพานให้ตัวเองดูดีขึ้น คนฉลาดไม่จำเป็นต้องโต้กลับทุกเรื่อง บางครั้งการเงียบ คือรู้แล้วแต่ไม่พูด เพราะไม่อยากลดศักดิ์ศรีตัวเองลง สอง. คุณจะเห็นชัดว่าใครจริงใจ ใครหลอกลวง เวลาคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ คนที่หวังดีจริง ๆ จะคอยช่วยเหลืออย่างจริงใจ แต่คนที่แซ่แซงจะเริ่มเบื่อ เพราะเขาอยู่แค่ตอนคุณมีประโยชน์ พอคุณนิ่งเฉย เขาก็หายไปทันที สาม. คุณจะจับได้ว่าใครดูถูกคุณในใจ พอคุณแกล้งไม่รู้ พูดให้น้อยลง ทำตัวเรียบง่าย บางคนจะเริ่มมองว่าคุณโง่ โดยหรือไม่เท่ากับเขา นั่นแหละคือเวลาที่คุณจะได้เห็นนิสัยแท้ของคน ว่าใครให้คุณค่าคุณ เพราะสิ่งที่คุณเป็น หรือเพราะสิ่งที่คุณมีกันแน่ สี่. คุณจะเห็นเลยว่าใครหวังดีกับคุณจริง ๆ คนที่หวังดีไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เขาแค่คอยอยู่ข้างๆ แม้ในวันที่คุณไม่เก่งเหมือนเดิม เขาไม่หัวเราะเวลาคุณพลาด แต่จะยื่นมือมาในตอนที่คนอื่นหัวเราะ คนแบบนี้ล่ะ หายาก และควรเก็บไว้ให้ดี บางทีเราคิดว่าการแกล้งโง่คือการแพ้ แต่จริงๆ แล้วมันคือชัยชนะของความสงบ เพราะคนฉลาด เขาไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน เขาแค่ยอมให้โลกเข้าใจผิด เพื่อรักษาความสงบในใจตัวเอง สุดท้าย คุณจะรู้ว่าคนที่แกล้งโง่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเขารู้มากพอจะเลือกไม่พูด เพราะบางเรื่องไม่ต้องอธิบาย เวลาเท่านั้นแหละ จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในชีวิต เราบางครั้งการรู้มากเกินไป ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย กลับทำให้ใจเราหนักกว่าเดิม เหนื่อยกว่าเดิม และเจ็บกว่าเดิมด้วยซ้ำ เคยไหมที่คุณเข้าใจทุกอย่าง แต่กลับต้องแกล้งไม่รู้ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ เคยไหมที่มองออกหมด แต่ต้องทำเป็นไม่เห็น เพื่อให้เรื่องมันจบง่ายกว่าที่ควรจะเป็น แต่วันหนึ่งคุณจะรู้ว่า การแกล้งโง่ไม่ใช่เพราะคุณโง่ แต่มันคือภูมิคุ้มกันของคนฉลาด ที่เรียนรู้จะอยู่ให้เป็นในโลกที่เต็มไปด้วยคนแซ่แซง